มื้อนี้กินข้าวสายหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามัวแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ปั่นผ้าเพิ่นก็แล้ว ซักผ้าตากผ้าเพิ่นก็แล้วพี่น้อง มื้อเช้านี้ข้อยไปเบิ่งคลิปเขาเนาะ เลื่อนเบิ่งคลิปหมู่คลิปพวกเนาะ ไปเจอว่าเพิ่นเฮ็ดน้ำพริกกะปิ <laughs> โอ้ย ข้อยก็เป็นบ้านำเขาล่ะพี่น้อง เห็นเขาเฮ็ดน้ำพริกกะปิก็อยากเฮ็ดนำนี่ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ข้อยก็ตำน้ำพริกแต่เช้าๆ เด้พี่น้อง ตั้งแต่ 7 โมง 7 โมงเช้าแล้ว แล้วก็มีปลาทูอยู่เข่งหนึ่งพอดี ก็เลยเอาไปทอด มื้อนี้สิกินข้าวกับน้ำพริกกะปิเด้อพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่ แล้วก็นี่ผัก ก็มีบักเขือเปราะ แตง ผักก็พอมีในตู้เย็นเนาะ ปลาทูก็ยังเหลือเข่งหนึ่ง กะปิเฮาก็มีอยู่แล้ว ก็เลยจัดเลยข่อย มาพี่น้องมา กินข้าวกับยายหลง กินคนเดียวเหมือนเคย <laughs> หลานบ่ได้มาพี่น้อง เพราะว่าหลานน่ะ โอ้ย ลืมเอาช้อนกลางมาตักอันน้ำพริก ก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> บ่จำเป็นต้องช้อนกลางดอก <laughs> กินผู้เดียว ผู้กินนำดอก ย้านมันเหลือนะพี่น้อง มันหยัง เหลือก็บ่เป็นหยัง มา น้ำพริกกะปิแต่เช้าเลย กินข้าวกับน้ำพริกกะปิเนาะ มันเป็นอีหยังที่แบบอร่อย อร่อย แซ่บ มื้อนี้บ่ต้มไข่ มีปลาทูแล้วพี่น้อง กินฮอดหลาน หลานว่าท่านมาหาอยู่อาทิตย์นี้ 2 อาทิตย์แล้ว น้องเจคอบ น้ำพริกกะปิ เผ็ดกำลังดี <laughs> ปลาทูทอด ว่าสิตำน้อยๆ ก็บ่น้อยเด้ เกือบเต็มถ้วยนี่พี่น้อง น้ำพริกกะปิ ว่าสิตำจักนิดนึง แต่มีไข่เจียวใส่ชะอมเป็นเข้ากันคักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงสิโทรให้ตาเพิ่นซื้อชะอมมา ก็สิเจียวไข่เพิ่ม เพิ่นเลิกงานเพิ่นแวะเฟซมา เพิ่นซื้อให้ ปลาทูนี่ข้อยซื้อมาจากตลาดมหาชัยเลยนี่ มัน ปลาทูแถวนี้บ่แซ่บ เพิ่นเอาปลาทูห้องเย็นมาขายอะนะพี่น้อง ออกจากห้องเย็นมาแพ็คขาย ซื้อมากินแต่มันเนื้อมันบ่แซ่บ ต้องไปซื้อตลาด ข้อยเป็นคนกินข้าวได้พี่น้อง กินข้าวเยอะพร้อม